ความฝันใกล้เป็นจริงครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว สำหรับห้วยนี้นะครับเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับพี่น้อง สวัสดีละกะทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางยูทูบและกะทางเพจครับ เราผมใจหนุ่มพุทธคนบอกคนจ่าครับพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานโตกันคือเก่านะครับ ตอนเช้าๆแต่ว่าก็แดดๆครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เอาวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ครับ เหลือทำการเก็บรายละเอียดเนาะสำหรับขุดห้วยก็เอาตามสเปคนี่แหละ ก็อืม มันมีน้ำเนี่ยนะครับมันมีน้ำเนี่ย อันนี้เราก็ทำไปใกล้จะร้อยเปอร์เซ็นต์สัก แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ งานอบตพี่น้องผ้ายางเบิง นะครับความสเปคก็จะเหลืออยู่ตรงโน้นนะครับเหลืออยู่ทั้งบน บ่ท่านได้ บ่ท่านได้อหย่างล่ะ บ่ท่านได้เก็บเออ มองแจทั้งคนครับ ฟองทั้งนี้เก็บแน่แล้วล่ะ เก็บไปเยอะแล้วนะครับ ก็สลง slope เนาะเราไม่ได้ใช้ปีกนะครับอันนี้ เราไม่ได้ใช้ปีกก็ ดึงเอานะครับข้างบนดึง slope ข้างล่างก็ ปัดเนี่ยยังหน่อย ก็สเปคก็ประมาณนี้แหละเนาะ ปากกว้าง ในแบบมันปากกว้างยี่สิบครับท้องสิบสองนะแต่เราทำการขุดนี่ปากยี่สิบห้าเลย เฮ็ดให้ชาวบ้านนะครับ ท้องนี่สิบห้าครับแถมครับ เฮ็ดแถม <laughs> นี่แหละเอา นี่ก็คือ งาน งานอบตพี่น้องสเปคก็ดูตรงนี้ก็เก็บเหลืออีกอยู่หย่อมหนึงนะครับ เหลืออยู่มองนี้เก็บนี่ก็ว่าน่าจะเกินจัก สิบโมงสิบเอ็ดโมงตัวนี้ก็คือสิแล้ว เก็บนี่แล้วก็ไปเก็บพันอีก เอาวันนี้ สูสีครับ สูสีนี่หมายความว่า น่าจะนะครับน่าจะเสร็จนะ ฝั่งทางนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดข้างล่างครับ แล้วก็ขั้นคู่มันเนี่ยจังหน่อย อันนี้ก็ขุดยากครับมันไปเจอดาน อันนี้ไปเจอดานแข็งครับ หินตับควาย เออมองนี่ใส่ทอยเขาอีกเอา ไปสู่ต่อครับมาเติมน้ำมันครับ <laughs> ก็หมดอยู่วันละ หลายเติบนะครับสิบเอ็ดถังสิบเอ็ดปอง ใกล้แล้วใกล้เรียบร้อยครับ นี่ฝั่งนี้ก็ เหลือมุมนี้แหละ ยังไม่ทำแต่ว่าส่วนที่ทำไปแล้วก็พอได้บ่นะครับ ก็ งานอบตนะก็เอาซ้ำนี่แหละ <laughs> ราคามันต่ำครับบ่เป็นหยังราคาก็บ่ค่อยสูงปานใดครับ เราทำมาแล้วสิบเอ็ดวันแล้วสิบวันสิบเอ็ดวันแล้ว อาจารย์เติมน้ำมันแล้วกัน ไปลุยกันต่อครับ ความฝันใกล้เป็นจริงเออ ตัวนี้ ต้องกั้นนะครับ กั้นหวยกั้นห้องไว้ ตัวนี้ก็จะได้ตัด ตัวนี้จะกว้างเลยทีนี้ กว้างนี่เพราะว่า สร้างบอกว่าให้ตัดตรงไปเลยโอ้ดินมองนี่ร้ายเลย กลับเป็นกว้างไปเลย เอา ว่าเป็นยังครับสร้างมาทำได้หมด ไม่มีปัญหาครับสำหรับทีมงานเรา สู้อยู่แล้ว สู้อยู่แล้วพี่น้อง โอ้เห็ดแล้วก็ เออเติร์ดอยู่ไงครับ ว่าใหญ่มากยี่สิบห้า เราทำยี่สิบห้าเมตรนะไม่ได้ทำยี่ยี่สิบตาม ตามที่ว่านะครับ ตอนสำรวจมันสำรวจแค่ ยี่สิบครับแต่ว่าพอเฮ็ดอีหลีเนี่ยพื้นที่ห้วยมันมันน่าจะมีกว้างนะครับเลยเฮ็ดตามกว้างเสียดาย ถ้าเอาไว้มันแคบๆเขาก็ลุกล้ำของหลวงคือเก่า <laughs> ไปอาจารย์ไป บูขึ้นไป ไปสู่กันต่อ ก็แล้วแต่คนขับนะบางคนก็ว่าโอ้ยอาจารย์ก็จะ แล้วแต่ผู้ ผู้ขับนะครับบางคนก็เก่งเนาะบางคนเราก็ว่า แค่นี้ฝีมือทีมงานเราอาจารย์ระดับอาจารย์คำนี้ก็พอได้อยู่สุดยอดแล้วนะครับ อืม คนขับรถหายากครับทุกวันนี้ หายากผู้ที่สิ หักรถจริงๆครับ บางคนก็ พอได้ครับนะครับพอได้ขับครับได้ที่ว่าอย่างไรอันนี้ ครับนี่ดูขับไปด้วยกินข้าวไปด้วยนะ ว่าได้จอดลงมากินข้าวดิ มันมาจอดแล้วก็ลงมากินข้าวครับ ขับไปน้ำปั่นเขาไปพร้อม ยำเขาไปน้ำเฮ็ดงานไปพร้อม ไม่มีเวลาหยุดกับเฮ็ดเบิดมือครับ ก็เราถึงว่าเออระดับ นี้ก็โอเคแล้วแหละสำหรับคนขับรถนะ สุดยอดเลยครับตอนนี้ถือว่าผ่าน เหตุงานได้ โดยที่ไม่ผิดพลาดก็สุดยอดแล้วนะครับ แต่ว่าถามว่าคนขับรถมีคนมีความผิดพลาดบ่มันก็มีครับ แต่ว่าขอให้มันน้อยที่สุดนะ ในการทำงานนะครับ บ่ได้แก้บ่ได้ยังก็โอ้จบกับเหตุงานแล้วก็จบก็โอเค เราผ่านไปนะครับ ขับรถไม่แรงครับ แค่ลิงแค่ ลิงแค่แปดครับเจ็ดแปดแปดนี่แหละประมาณว่า ไม่น่าจะเกินนี้ฟังเสียงเครื่องรถครับ เร่งแปดแกประหยัดน้ำมันแกก็ save แกทำตั้งแต่เช้าจนถึงมืด มาขึ้นจอดรถก็ทุ่มทุ่มเครื่องเมื่อคืน เอาจนหอดค่ำหอดมืดครับ ต่อต่อ ออกแล้วเรียบร้อย <laughs> อาจจะยืนไกลหน่อยนะครับอยู่คนละฝั่งห้วย ขามไปฟังคุณมันพุ่นหลาย อ่ะทักทายพี่น้องครับปกติเขาเบิ่งใหม่เบิ่งเก่าครับอยู่ในช่องอุบล ดั้มซิ่งเด้อผู้เบิ่งเก่ากับทักทายผู้เบิ่งใหม่กับทักทายคือกันครับพี่น้องเบิดทุกคนนั่นแหละ ปกติเขาเบิ่งครับปกติเขามาแล้วบ่ต้องได้กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปอย่าลืมพี่น้องฝากเนี่ยฝากกดติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับในช่องอุบล ดั้มซิ่งครับ พี่น้องมีงานมีการเอินใส่เอินหากะอย่าลืมทักมาครับใจหนุ่มตอนพร้อมบริการพี่บริการน้องเบิร์ดสมองสุบอลครับ ว่าจะเป็นเรื่องการขุดสาถมที่พี่น้องรถแมคโคร เอามีบริการมีรถเทรลเลอร์บริการมีรถเกียร์รถบดชุดเกียร์บดอัดครับ มีรถเกี่ยวไว้บริการทีมงานนะครับเบิร์ดสมองสุบอลครับ โทรหากันครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่งครับ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับเบอร์โทรใจเองนุ่มพรครับพี่น้องหรือว่าสิทักไลน์มาตัวถามราคานะครับว่าสิเฮ็ดหันเฮ็ดนี้เออซ้ำใดนอ หลักก็ไปเอาทีมงานอื่น โอ้บ่ได้ครับอย่าอย่าอย่าตัวกันต่อ <laughs> ส่วนหลายจะเสือกตัวพี่น้อง ตัวมายางวัดที่ดินนี่หน้าข่อยจักไล่จักแปลงจักความเลือกเท่าไหร่ได้คิ้วดินเท่าไหร่ เจ้าขุดเท่าไหร่ได้คิ้วดินไปได้แปลงหน้าไป ไปจ้างผู้ใหม่ซื้อก็ <laughs> ถือแต่ตัวมาวัดที่ให้เขาโอ้ เอามาเขาก็บ่เคยมีบ่ได้บ่ได้ตัวน่ะนะ เราไม่ค่อยจะชอบโกหก เรามายิงระดับ ก็วัดคิวดินออกให้ดูเลยนะครับเอากล่องมายิงระดับให้เบิ่งอย่างดี สรุปแล้วเขาก็ไปจ้างผู้ใหม่ซ้ำ <laughs> สมใจเจ้าบ่ติ ปวดหัวปวดหางพี่น้องกันเบาไปก็ได้ ทุกวันนี้รถมันเยอะครับเถ้าแก่ก็ขึ้นมาหลายครับมีเถ้าแก่เก่าเถ้าแก่ใหม่เถ้าแก่เก่าก็สิ สิเบิดเลย มันเบิดหนีเบิดสินเนี่ยเบิดโตครับ <laughs> เถ้าแก่ใหม่ก็กำลังขึ้นมากำลังว่องกำลังห่าวครับเอาสู้กันไปได้พี่น้องเอ้ย เนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเอา สำหรับหวยนี่ครับเดี๋ยวสิได้ถ่ายให้พี่น้องในเบื้องตอนมันแล้วครับตอนมันเสร็จสมบูรณ์นะครับให้เราเก็บอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับห้วยนี้ก็หวังว่าจะเก็บน้ำให้พี่น้องได้ทำการเกษตรให้พี่น้องได้ปลูกข้าวโพดกัน ต่อไปปีหน้านะครับได้หลายๆนะครับบรรจุน้ำได้หลายๆให้พี่น้องเฮา ตำบลน่าเจริญครับ แล้วก็หวังว่าปีหน้านะครับสิมีให้เฮาอีก <laughs> เออที่บอกอยู่นี่ก็ได้ได้งานคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้าขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้ก็อำลาพาจากคือเก่าพี่น้องโชคดีไม่ใช่ไปแล้วครับสวัสดีครับ